มะนาวมะลิเห็นไหมคะแม่มีลูกใหม่แล้วเนี่ยแม่ไม่เอาหนูแล้ว เออไม่เอาไม่รักแล้วหนูดื้อหนูซนหนูหักต้นไม้แม่ไม่ต้องมาเถียง ไม่รักแล้ว ให้ไปอยู่วัดทั้งสองตัวเลยนี่แม่มีน้องใหม่แล้วนี่นี่แม่ไม่รักหนูแล้ว หนูไม่ต้องมาเถียงเลย เออหนูซนไงแม่ไม่รักหนูไง หนูซนหักต้นไม้แม่ขุดดินไม่กัดรองเท้าแม่อีกแม่ก็เลยมีลูกใหม่แล้วเห็นไหมนี่นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหมพ่อหนูดื้อ เออหนูดื้อแม่จะไม่รักหนู แม่ก็เลยแม่มีน้องใหม่แล้วนี่นี่ไม่ได้น้องใหม่แล้วนี่ น่ารักด้วยเชื่องไม่ใช่โซนเหมือนหนูหนูขี้เหร่ มะลิก็ซนมะนาวก็ขี้เหร่หน้าก็ดำหน้าก็ยับจมูกก็สั้น ไม่รักแล้วนี่นี่ไม่รักน้องใหม่แล้วไม่รักหนูแล้วแม่จะหนูไปปล่อยวัดเลย เอาไหมคะเอาไหม ไม่รักหนูละหนูดื้อ หนูเป็นคนดื้อ ต้องมาเถียงต้องมาเถียงเลย ไม่รักหนูแล้ว <laughs> มะนาวจ้องอย่างเดียว